เอ็ดสามสามสิบสาม
นี่เด้อมาแก้บนเนี่ยเด้อมื้อนี้เด้อถือเลขเนาะ
เนี่ยกับพี่พ่อ
ถือหาพันเนาะถือหาพัน
มาช้าแล้วกับพัน
นี่เด้อลูกสั่งได้เอาอันน้ำแดงเนาะมามาแก้บนเนาะที่บนใบมือบ้านให้ถือเลขเนาะก็ลองซื้อเบิ่งก็ถือดี
ผูเขาตีจะยีโตะเนี่ยผูเขาลง
คันอัน งวดหน้างวดหยังคันว่าอัน มีเด็กเด็ดเด็กดีๆก็สิอันซื้ออีกคันว่าถือสิซื้อได้หลายคันว่าถือหลายก็สิซื้อ อันสุดสบายมาให้ใส่เด้อสาธุแกะบนเด้อนี่เด้อ
ตายใจพวกสวย
มากินได้นี่น้ำแดงนี่ให้ตามคำสัญญาเลย
มือได้สิ
คันถือมือแดงหันซื้อเด็กเบียดอยู่คันว่าเด็กเบียดออกมุกแอนอีกมือแดงหันกะสิซื้อมาให้มื้ออื่นให้กินให้ ท้องแตกไปเด้อโดด <laughs> สาธุ นี่เด้อเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ต้นกล้วยซักซิดเนาะให้เด็กให้หวยถือกเนาะ โอ้ยให้หวยถือกอุ้ยนับเขาน้อยๆหนึ่ง
กลัวบักคำไม่กิน
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อจื้อ ออกอีเด้อบ่ โอ้ยสิออกอีแล้ว สิออกอีแล้วลองเบิ่งซื่อๆก็ว่าถืออีดีเด้อหั่น ไปละ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ